สวัสดีค่ะคำนางป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะนางจะพาคุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ Xpander Cross HEV นะคะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนี้นะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาค่ะ
ค่ะรุ่นที่รีวิวนะคะจะเป็นในส่วนของรุ่น Xpander Cross HEV ค่ะ ราคาปัจจุบันนะคะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สีค่ะคุณลูกค้าค่ะ รุ่นที่นางมารีวิวนะคะ แล้วก็พามาเยี่ยมชมวันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆไปเลยค่ะ ก็มาชมในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้านะคะ จะเป็นในส่วนของ Xpander Cross นะคะ ตัวอักษรนะคะอยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถให้นะคะก็เป็นสีเงินให้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ แล้วก็ไฟหรี่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ ไฟส่องสว่างกลางวันก็เป็น แอล อี ดี ให้นะคะ มีระบบไฟเปิดปิดให้เองอัตโนมัติค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ จะเป็นในส่วนของฮาโลเจนให้ค่ะ ส่วนล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สีทูโทนนะคะก็รหัสยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ รุ่น Xpander Cross นะคะ ก็จะมาพร้อมชุดตกแต่งที่เป็นตัวซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวอักษร Hybrid นะคะ เอช อี วี นะคะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งเพื่อรองมือเปิดให้ด้วยนะคะ กันรอยให้ด้านข้างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของชุดตกแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคาให้นะคะ เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ในส่วนของเสาอากาศนะคะ จะเป็นแบบครีบฉลามให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ มีในส่วนของระบบไล่ฝ้าให้ด้วยค่ะต่อมานะคะ ก็ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มีตัวอักษร Xpander Cross นะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอดให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ามากขึ้นนะคะ ส่วนชุดตกแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านท้ายนะคะ จะเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่ให้นะคะ ที่จริงเราก็มีแบบหลากหลายแบบหลายสไตล์ให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าอยากได้ลายแบบไหนก็มีให้เลือกมากมายเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นสะท้อนแสงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชื่อรุ่นให้ด้วยค่ะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวรถด้วยนะคะ มาชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ค่ะในส่วนของภายในนะคะก็กว้างมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานเลยค่ะ วัสดุหุ้มเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสังเคราะห์พร้อมคุณสมบัติสะท้อนความร้อนนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวให้นะคะ เป็นเบาะปรับแมนนวลธรรมดาให้ค่ะ ต่อด้วยพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับพวงมาลัยสูงต่ำเข้าออกได้ตามสรีระของผู้ขับขี่นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้ค่ะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นล็อกความเร็วให้นะคะ Cruise Control ให้ค่ะ แล้วก็รับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้นะคะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด แปด นิ้วให้ค่ะ ส่วนระบบความเพลิดเพลินนะคะ จะเป็นตัวทัชสกรีนนะคะ ระบบสัมผัส เก้า นิ้วให้นะคะ แอร์เป็นแอร์ปรับดิจิตอลให้นะคะ พร้อมฟังก์ชัน Max Cool นะคะ แล้วก็มีแผงกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้นะคะ มีช่องต่ออุปกรณ์ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ให้นะคะ ทันสมัยด้วยการควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ชิปนะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาก็มาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันต่อเลยนะคะ ภายในก็กว้างมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังของเรานะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ พร้อมทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นแอร์นะคะ กระจายเย็นทั่วถึงแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ของเรานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในส่วนของช่องต่ออุปกรณ์ Type A แล้วก็ Type C ให้กับคุณลูกค้านะคะ เพิ่มความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าแบตจะหมดตอนไหน แล้วก็มีช่องต่ออุปกรณ์ให้ทั้งสองช่องให้เลยค่ะค่ะ เข้ามาชมในส่วนของการทำงานของระบบไฮบริดเต็มรูปแบบกันต่อเลยนะคะ เป็นการผสานการทำงานของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร ไมเวทนะคะ และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงค่ะ ปรับเปลี่ยนการทำงานของระบบการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติให้นะคะ ตั้งแต่การออกตัว การขับขี่ด้วยความเร็วต่ำ การขับขี่ด้วยความเร็วสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการเดินทางค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ใหม่เบนซิน ดี โอ เอช ซี ไมเวท หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ให้พลังงานสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไปได้ทุกสภาพถนนนะคะ ด้วย เจ็ด Drive Mode ให้ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของรุ่น Xpander Cross HEV พร้อมชุดแต่งสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดท้ายคลิปกันต่อเลยนะคะ โปรโมชั่นรับรถที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แถมชุดแต่งสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นางก็มีให้เช่นกันนะคะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ จะเป็นในส่วนของใช้เงินรับรถน้อย หรือในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน หรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นางก็มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ ออกรถง่ายค่ะ ได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็ inbox ทักทายหาเซลล์นางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลของเราด้วยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่ รถสวย รถแต่งเต็มไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ